นะคะเราจะมาฉ่อยมะม่วงนะคะเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ เอิงเอิงเอยชาเอิงเอย
เอิงเอยชาเอิงเอย
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีเพื่อนๆและที่ไม่ใช่อาจารย์สวัสดีอาจารย์และที่ไม่ใช่เพื่อนๆวันนี้ฉันจะมาช่อย
วันนี้ฉันจะมาช่อย
มะม่วงแสนอร่อยอะฟ้าลั่นมาเฮ
วันนี้ฉันจะไปตลาด วันนี้ฉันจะไปตลาด
ไปซื้อผักกาดแล้วเดินกับผู้ชาย
เฮ้ยไม่ใช่
งั้นเอาใหม่ก็ได้ วันนี้ฉันจะไปตลาด
วันนี้ฉันจะไปตลาด
ไปซื้อมะม่วงมาฝากคุณพ่อกัน มะม่วงมันละอร่อยดี มะม่วงมันละอร่อยดีเขียวเสวยก็มีฟ้าลั่นไง
ไปไปร้านยายจัน ไปไปร้านยายจันมีมะม่วงให้เลือกกันนะตั้งหลากหลายยายจันยายจันอยู่ร้านไหน
อยู่อยู่อยู่
มาซื้อมะม่วงหน่อย
วันนี้ฉันมาเปิดร้าน วันนี้ฉันมาเปิดร้านผลไม้หลากหลายและจะเอาอะไร มีทั้งของไทยและต่างชาติสดสดสะอาดละหวานหวานมันมัน
งั้นเอามะม่วงเขียวเสวยขอชิมหน่อยเถอะรสชาติเป็นยังไง
อ้าวยิบรวงยิบรวงเดินมาจะเอาอะไรอ่ะ
มะม่วงแก้วนั้นมีไหม
มะม่วงแก้วนั้นมีไหม
เปรี้ยวปากเปรี้ยวลิ้นเหมือนจะเป็นไข้
เอายายจะเป็นไข้เหรอ
เป็นไข้แล้วจะกินทำไมล่ะ เป็นไข้แล้วจะกินทำไมล่ะ
ไม่เป็นไข้เป็นไข้ฉันก็อยากกิน งั้นเอาเขียวเสวยสักสิบโลฟ้าลั่นลูกโตๆก็เอาไป
รสชาติถูกใจมะม่วงไทยอร่อยดี
มะม่วงไทยราคาถูกทั้งกินทั้งปลูกไร้สารเคมี กินมะม่วงร่างกายแข็งแรงมะม่วงไทยไม่แพงมาชิมสิ เอชา เอชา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 น้อยแน่